นะคะโอ้ไม่น่าล่ะสวยสวย เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นผลผลิตของใครคะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
คุณแม่ชื่อแม่นาง
แม่นางนามสกุลอะไรคะ
นามสกุล แม่นางก็ไม่ได้บอก
แม่นางทำไมแม่นางไม่บอกนามสกุลลูก
วันนี้แม่นางมาไหมครับวันนี้แม่นางมาไหม
ทำไมไม่บอกนามสกุลลูกคะแม่นางนี่โอ้ แม่นางมาไหมคะ หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องโบค่ะ
น้องโบมีนามสกุลไหมลูก
นี่ค่ะ
นามสกุลอะไรคะ
อาริยาคำฟู
คำคูนะคะ คำฟูนะคะ แล้วความขวัญวันเด็กนี้ท่องได้ไหมคะลูก
คุณครู หนู ท่องได้แล้วค่ะ
คุณครูท่องได้ใช่ไหมครับแต่ว่าหนูยังไม่ได้
คุณครูท่องได้หนูท่องได้ไหมลูก
เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ค่ะ
เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ
พร้อมไหม พร้อม
เพราะว่ามีกิจกรรมการแสดงยาวเหยียดนะฮะ
เพลงเราพร้อมหรือยังคะฝ่ายเครื่องเสียงพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วนะคะ1 2 3นะคะเพลง ขอใจเธอแลกเบอร์โทรนะคะ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่ฟองทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช้มือ จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย ใจคงขาดวิว หากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังดีไว้ก่อนก็ดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจไม่เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจไม่เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ